One Piece Card Game Presented by Halouis Home.
สวัสดีครับ ผมกัปตันปอ วันนี้จะมารีวิว Starter Deck 04 กลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรไคโด 4 จักรพรรดิฉายา สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ถ้าเป็นการ์ดเกมจะเก่งแค่ไหน แต่ก่อนอื่นขอกดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่อง HalouisHome ด้วยนะครับ สำหรับชุด Starter Deck 04 ที่นำทัพโดยจักรพรรดิอสูรไคโด ราชันแห่งร้อยอสูร เน้นเพิ่มด้งการ์ดไวกว่าสีอื่น ทำลายกระดานอีกฝ่าย พลังโจมตีเยอะมาก มาเริ่มกันที่ใบแรก ไคโด สังกัด 4 จักรพรรดิกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร ประเภท Leader Card รูปแบบ Strike Life 5 Power 5,000 ความสามารถ ใช้งาน Main Phase turn ละ 1 ครั้ง นำด้ง 7 ใบกลับเข้าด้ง deck เลือก Life ของฝ่ายตรงข้ามไม่เกิน 1 ใบ นำการ์ดที่เลือกลงกองทิ้ง เป็น leader ที่ยิง life ฝ่ายและการ์ดใบนั้นไม่ขึ้นมือ ต่อไปอุนติ สังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร Character Card Common รูปแบบ Strike Cost 4 Power 5,000 Counter บวก 2,000 ความสามารถ เมื่อลงสนามนำด้ง 1 ใบกลับเข้าด้ง deck นำ Page 1 ที่มี cost 4 หรือต่ำกว่าที่อยู่บนมือเราไม่เกิน 1 ใบลงสนาม ต่อไปไคโด สังกัด 4 จักรพรรดิกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร Character Card Super Rare รูปแบบ Strike Cost 9 Power 10,000 ความสามารถ เมื่อลงสนามนำด้ง 5 ใบกลับเข้าด้ง deck ทำ KO ใส่ character ฝ่ายตรงข้ามที่มี cost 6 หรือต่ำกว่า 1 ใบ จากนั้นใน turn นี้ character นี้ได้รับจู่โจมฉับพลัน จู่โจมฉับพลันคือเมื่อลงสนามโจมตีได้เลย ลงมา KO character ยังไม่พอ แถม Rush พลังโจมตีถึง 10,000 เป็นการ์ดไม้ตายปิดเกมกันเลยทีเดียว ต่อไป King สังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร Character Card Super Rare รูปแบบ Special Cost 6 Power 7,000 ความสามารถ เมื่อลงสนามนำด้ง1ใบกลับเข้าด้ง deck ทำ KO ใส่ character ของฝ่ายตรงข้ามที่มี cost 4 หรือต่ำกว่า 1 ใบ skill น่าใช้มาก ๆ นะครับ ต่อไป Queen สังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร Character Card Common รูปแบบ Strike Cost 5 Power 6,000 Counter บวก 1,000 ความสามารถ blocker เมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งโจมตี เราสามารถ rest การ์ดใบนี้ เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีมาที่การ์ดใบนี้ได้ และเมื่อลงสนามนำด้ง1ใบกลับเข้าด้ง deck เราจั่วการ์ด2ใบและทิ้งมือ 1 ใบ ต่อไปซาซากิ สังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร Character Card Common รูปแบบ Range Cost 3 Power 4,000 Counter บวก 1,000 ความสามารถ เมื่อลงสนามนำด้ง1ใบกลับเข้าด้ง deck จั่วการ์ด1ใบ เป็นการช่วยเพิ่มมือได้นะครับ ต่อไป Sheep Head สังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรและ Smile Character Card Common รูปแบบ Slash Cost 2 Power 4,000 Counter บวก 1,000 ไม่มีความสามารถครับ ต่อไปแจ็คสังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร Character Card Common รูปแบบ Strike Cost 3 Power 4,000 Counter บวก 1,000 ความสามารถ เมื่อลงสนามทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบ เพิ่มด้งจากด้ง deck ของเราไม่เกิน 1 ใบในสภาพ Active ต่อไปจินลัมมี่ สังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรและสมาย Character Card Common รูปแบบ Strike cost 1 Power 3,000 เคาน์เตอร์บวก 1,000 ไม่มีความสามารถ ต่อไป Who is Who สังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร Character Card Common รูปแบบ Slash cost 3 Power 3,000 ความสามารถ เมื่อลงสนามนำด้ง1ใบกลับเข้าด้ง deck ทำ KO ใส่ character ฝ่ายตรงข้ามที่มี cost 3หรือต่ำกว่าไม่เกิน 1 ใบ และ trigger เมื่อเช็คเจอนำการ์ดใบนี้ลงสนามได้ ต่อไปแบ็กมาเรียสังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร Character Card Common รูปแบบ Special cost 2 Power 2,000 เคาน์เตอร์บวก 1,000 ความสามารถ blocker เมื่อฝ่ายตรงข้ามสั่งโจมตี เราสามารถ rest การ์ดใบนี้เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีมาที่การ์ดใบนี้ได้ ต่อไป Page 1 สังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร Character Card Common รูปแบบ Strike cost 3 Power 4,000 เคาน์เตอร์บวก 1,000 ไม่มีความสามารถ ต่อไป X Drake สังกัดกองทัพเรือ กลุ่มโจรสลัดเดกและกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร Character Card Common รูปแบบ Slash cost 3 Power 5,000 เคาน์เตอร์บวก 1,000 ไม่มีความสามารถ ต่อไปเหล่าดาราเด่นแห่งภัยพิบัติ สังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร Event Card Common cost 4ความสามารถ Main Phase จั่วการ์ด1ใบ จากนั้นเพิ่มด้งจากด้ง deck ของเราไม่เกิน 1 ใบในสภาพ Active และ trigger สั่งใช้งานความสามารถ main ของการ์ดใบนี้ เป็นการช่วยเพิ่มมือและเพิ่มด้งได้นะครับ ต่อไปแบคิโอบอมเบอร์สังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร Event Card Common cost 6ความสามารถ Main Phase ทำ KO ใส่ character ฝ่ายตรงข้ามที่มี cost 6หรือต่ำกว่า 1 ใบ จากนั้นเพิ่มด้งจากด้ง deck ของเราไม่เกิน 1 ใบในสภาพ Active และ trigger เพิ่มด้งจากด้ง deck ไม่เกิน 1 ใบในสภาพ Active ต่อไปโบโรเบสลมหายใจอเวจี สังกัด 4 จักรพรรดิกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร Event Card Common cost 1ความสามารถเคาน์เตอร์นำด้ง1ใบกลับเข้าด้ง deck เลือก leader หรือ character 1ใบ ใน battle นี้ได้ power บวก 4,000 เป็นใบป้องกันที่เก็บด้งใบเดียวบวกพลังถึง 4,000 ต่อไปเกาะโอนินาชิมะ สังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร State Card Common cost 3ความสามารถใช้งาน Main Phase ถ้าเรามี leader หรือ character ที่สังกัดกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรอยู่บนสนาม เรา rest การ์ดใบนี้เพิ่มด้งจากด้ง deck ของเราไม่เกิน 1 ใบในสภาพ rest การ์ดใบนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะปกติเราใช้ skill เอาด้งแล้วเอากลับด้ง deck เราสามารถ rest การ์ดใบนี้เพื่อเอาด้งกลับมาได้ และด้งการ์ดจำนวน 10 ใบต่อกล่อง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อยากให้เราทำคลิปแบบไหน คอมเมนต์ได้เลย ถ้าคุณต้องการสั่งสินค้า One Piece Card Game Starter Deck หรือ Booster Pack ทัก Facebook Page Halouis Home ได้เลยครับ สำหรับวันนี้กัปตันปอขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ